เกษตรเอิบมาแล้วพี่น้องฮู้ฮู้ <laughs> พามาปลูกมังคุดพี่น้องมื้อนี้ในสวนยางเด้นี่ เห็นบ่นี่ต้นนั้น ต้นกำเนิดมันเนาะ <laughs> ต้นแนวความคิดนี่เป็นหมากพี่น้องนี่ เอ้ยปลูกไว้ในสวนยางเนาะ เอ้ยเป็นมันซะแล้วล่ะเห็นจังซี่ก็มันซะแล้วจัดเลยพี่น้อง <laughs> เอามารถหนึ่งพี่น้องนี่เฮ้ย <laughs> เขียนมาเลยพี่น้อง มังคุดปลูกในสวนยางพาราพี่น้องเอ้ย มันเป็นหมากอยู่ไหมก็สิเห็นกะท้ายเห็นอยู่หั่นเด้หมากมันนั่น เนาะ นี่เด้จัดเลยพี่น้อง นี่ล่ะในสวนยางพาราเฮานี่ผู้ใดมีสวนยางเนาะ ลองพิจารณานะลองพิจารณาซ่อมเบิ่งก็ได้ มาซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้นี่เกษตรเอือบ อันเพิ่นสิถ่ายให้เห็นอยู่ดอกอันทุกช่วงระยะของมันเนาะ ให้มากดติดตามไว้เด้อสิได้มาซ่อมเบิ่งเล่าตลอดนั่นนี่เห็นบ่ ต้นที่ปลูกไว้นะ ใบบักงามพี่น้องนี่เห็นบ่ มันอยู่ในสวนยางใบงามดีเด้บ่มีขอบใบใหม่บ่มีหยังดูแลง่ายพร้อมแหม อันต่างกันหลายเด้ก็ปลูกกลางแจ้งน่ะปลูกกลางแจ้งเนี่ย โอ้ยใบใหม่หมดเนี่ยรุ่นนี้ใบใหม่เด้พี่น้องปลูกคือกันกลางแจ้งก็ได้เนี่ย จังว่าเนี่ยปลูกในสวนยางเนาะ โอ้รู้สึกว่ามันใบ งามดีนะรู้สึกว่ามันเจริญเติบโตดีก็เลยจัดเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่ ผู้ใดมีสวนยางเด้อ พิจารณาเด้อครับเด้อ อัน เทื่อมันสิเป็นหมากอันยางเฮากะพอเอาออกเด้อพี่น้อง มันก็สิเฒ่าแก่ไปตามอายุไขเนาะ ผลผลิตมันก็สิลดลงได้ยางพาราคันมันเฒ่าแล้ว นี่น่ะ แผนสองเฮาก็คือ เอามังคุดมาปลูกไว้พี่น้องปลูกไว้ก่อนเนาะก่อนโค่นยางนะ เฮาโค่นยางปึ๊บ เอ้ยมังคุดมันก็สิเป็นหมากเลยล่ะพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ นำเสนอขนาดเด้เดี๋ยวนี้ แล้วมันขนาดพวก จับบักโจกขุดจึกๆเลยพี่น้องในสวนยางนี่ปลูกง่ายบ่ต้องร่องก้นหลุมบ่ต้องเฮ็ดอิหยังพี่น้องดินสภาพดินป่านะพี่น้อง เฮาได้พอได้เปรียบตรงนี้ล่ะที่ปลูกในสวนยาง ดูแลบ่ยากเด้พี่น้อง นี่บ่ต้องได้บ่ได้ห้องหยังได้ขุดปลูกซื่อๆนะพี่น้อง ดินมันดีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าดินนี่มันต้อง10 กว่าปีขึ้นเนี่ยครับนี่ ที่ปลูกยางเนี่ย ดินมันจึงเนี่ยมัน ใบมันของมันน่ะทับถมลงไปเรื่อยๆอินทรีย์วัตถุนะครับนี่เบิ่งสีดินเฮาก็ฮู้นะ นี่ละ พี่น้องมันก็ดูแลง่ายเนาะพืชมันดูแลซึ่งกันและกันเองของมันนะครับธรรมชาติเนาะ นี่เฮาเพียงแค่เอามาปลูกซื่อๆได้พี่น้อง มันก็สิใหญ่ออกบาออกผลให้เฮากินนะ พิจารณาซ่อมเบิ่งเด้อผู้ใดบ่ทันเชื่อนะครับนี่ อันมากดติดตามมันไว้ กดติดตามเบิ่งมันสิถ่ายให้เห็นตลอดล่ะครับนี่เกษตรเอือบเราเฮ็ดอีหลีได้พี่น้องเฮ็ดอีหลีได้นี่ <laughs> เอาจริงเนี่ยนี่ <laughs> เขามาเบิ่งเขามาเบิ่งพิจารณาเบิ่งเพราะว่า อันอายุไขเฮา มันก็สิเฒ่าไปได้พี่น้อง อันยกบักจกบ่ขึ้นเนี่ยต่อไปเนี่ย ต้องปลูกไว้แต่ตอนมีกำลังอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ ผู้ใดอัน บ่ทันพร้อมหรือว่าคิด กำลังซ่อมมึงอยู่กะ มาเบิ่งเพิ่นดูๆเอาพี่น้อง นี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ด เอาจริงนะนี่ <laughs> โอเคมีไงสอนเนาะเนี่ยก็หดน้ำมันคันฝนบ่มาก็หดน้ำมันน่ะโอเคเนาะ <laughs> ไปก่อนมื้อนี่โอเคมีไงสอน แจ๋วแห้งแจ๋วแห้ง <laughs>